กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนเด้อเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเท่ Channel อีกแล้วให้พี่น้องเอ้ย โดยเนาะมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเท่มื้อนี้ก็สิพาให้พี่น้องมาที่หมู่บ้านสายบุญพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือ อ่ามาเยี่ยมยามนี่แหละเนาะท่านผู้ชม เมื่อวานนี่ก็มาอยู่แต่ว่าบ่บ่เจอเพิ่นพี่น้อง ก็อยู่กันเป็นบางคนบางอันครอบครัวพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็บ่เจอทั้งเอื้อยเกษาและเอื้อยตุ๊กเพิ่นก็บ่เจอเนาะพี่น้องเนาะเจอแต่เอื้อยละเพิ่นพี่น้องเอ้ย ซึ่งว่ามื้อนี้บาเทก็สิมาอั่น ขอกำลังใจพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ ขอกำลังใจส่งไปทั้งไอ้เตียงเฮาพี่น้องเอ้ยทีมงานหมู่บ้านสายบุญเฮานั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็คือ สิมาขอกำลังใจจากสามสี่ครอบครัวนี่พี่น้องเอ้ยคือครอบครัวแรกก็คือเอื้อยละ ครอบครัวที่สองก็คือน้องธงครอบครัวที่สามก็คือเอื้อยเกษา ครอบครัวที่สี่คือเอื้อยตุ๊กพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทีมงาน YouTube เฮาพี่น้องเนาะสองน้อยๆเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเวลาเห็นทั้งเอื้อยละเพิ่นอยู่พุ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ ทางบาเทก็ขอส่งกำลังใจให้ทางบ่าวเตียงทองเด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้ผ่านพ้น ไปด้วยดีพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ส่งให้ทางครอบครัวผู้สูญเสียนำพี่น้องขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆเนาะ โดย เดี๋ยวเขาจะเข้าไปหาทางเอื้อยๆเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้บาเทก็กำลังสิเข้าไปหาทางเอื้อยๆเพิ่นพี่น้องเอ้ย ครอบครัวแรกก็คือสิเข้าไปครอบครัวเอื้อนเอื้อยเกษาก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน ทางไอ้ตุ๊กยังบ่เห็นเนาะพี่น้องทางไอ้หลาก็เห็นขี่รถออกไปทางนอกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เห็นทางเอื้อยเกษาเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่คนเดียวบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แดดดีแล้วสบายดีเอ้ยเกษา
โอ้ยสบายดี
อ่าก็นั่งอยู่ผู้เดียวบัดนี้
นั่งอยู่ผู้เดียวแล้ว
บ่ ผัวใช่ใช่
มันไปเวียกอยู่ในเมือง
เวียกในเมืองอืมโดยโดยเอาขนมมาฝาก
โดย โอ้ยขอบใจหลาย
โดย ได้ข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแต่เช้าพุ่นแหละ
กินเช้าพู
<laughs> ยังบ่
ได้ยังกิน
กินแกงปลา
เลี้ยงปลา
โดย
อืม ได้ได้อันอันนะ ทานคอดเบิดเลย
นะ
ยังอยู่
โดย
อืม ขายแล้วบ่อันตัวนั้นนะ
ขายแล้วขายหวานนี่
ได้เท่าไหร่นะ
ได้สิบสองสอบ
สองสอบ
โดย
สอบเท่าไหร่เอ่ย
สอบสหาพัด
สองห้าพัน
โดย
อืมโดยโดย ได้ได้อัน อยากขอกำลังใจส่งไปทั้งไอ้เตียงทองเฮาอะนะจากอันทีมงานหมู่บ้านสายบุญเฮา
โดย
สิได้อยู่บ่เอ่ย
ได้อยู่
อ่าเนาะ
โดย
<laughs> มีหยังอยากเว้าบ่
โดย อันขอให้เพื่อนนั้น ให้เข้มแข็ง ให้กำลังใจผู้เสียหาย
โดย
กับไอเตียง สู้ๆนะไอเตียงขอเป็นกำลังใจให้
โดย ขอพ้นยาวกว่านี้ได้อยู่บ่ <laughs>
มันก็ได้เท่านี้แหละ
แสดงนี่บ่อื
เนาะมันก็บ่เก่งในต่อแต่
มโดยโดย
ให้กำลังใจอย่างเดียว
โดย
ทีมงานบ้านไสบุญเขาก็ให้กำลังใจ
โดย
กับทีมงานนะกับทีมที่ว่า กับที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นผู้เสียหาย
โดย
และกับที่เพิ่นผู้เป็นสะพานบุญมาให้เนาะเพิ่นเพิ่นผู้รู้จักมาให้ก็ให้สู้ๆให้มีกำลังใจ
โดย โดยโดย สาธุเนาะ
โดย
ก็คือคลิปนี้บาวเทกะ มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเนาะมาขอกำลังใจจากทีมงานหมู่บ้านสายบุญเนาะพี่น้อย
โดย โดย โดย
เอื้อยอ้ายเพิ่นนี่แหละเนาะท่านผู้ชม
โดย
เพื่อส่งกำลังใจไปให้ทางอันอ้ายเตียงทองเฮาสู้ๆพี่น้อยเนาะ
โดย โดย ขอเป็นกำลังใจให้เพิ่น
โดย เสียดายเนาะอ้ายสมบัติเพิ่นบ่อยู่พี่น้อย
โดย
อ่าเพิ่นไปยังในเมืองเลยเอ้ย
จักเพิ่นว่าไป ไปเอาเครื่องคือว่านั่นแหละเครื่องเพิ่นผากมาแต่เหนือ
อื ม โดยโดย เป็นเกี่ยวกับหยังเครื่องเครื่องหยังเครื่องใช้นี่บ่
ผู้ใหญ่เช่ แม่น
อืม
แบบว่าสมุนเฒ่าสมุนไพรนั่นแหละ
โดยโดย
เพิ่นผากมาให้
อ่าเนาะพี่น้องก็ ทางเอกเกษาก็ให้กำลังใจบ่าวเตียงทองเสมอพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ขอให้เพิ่นผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โอเคเสียเอ้ยเดี๋ยวบ่าวเทก็สิขอตัวไปหาทางเอ้ยลาเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ
โดย โดยสบายด
โดยสบายดี
ี
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ได้หนึ่งกำลังใจจากเอ้ยเกษาเพิ่นแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เราก็สิขอกำลังใจ <laughs> มีหยังมันเอ้ย บันผ่ากั้งมันว่าคุ้มหัวติ <laughs> โอ้เนาะ อ่า ก็หนึ่งกำลังใจหนึ่งแรงเชียร์พี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจทางบ้านเตียงทองเพิ่นพี่น้อง เราก็สิมาขอกำลังใจจากบ้านหลังนี้ครอบครัวหลังนี้อีกพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะว่าเพิ่นสิอัน อยู่เฮือนเลยบ่พี่น้องเอ้ย โอ้อ่า เด็ดคักอีหลีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ โอ้เห็นทางน้องน้ำฝนเพิ่นนั่งอยู่พี่น้อง นั่งกอดหมอนข้างวะ <laughs> อ้าวสบายดีน้องน้ำฝนล่ะ
สบายดี
โดยสบายดีพ่อนำเด้อ โดยเฮ็ดหยังอะนะ
โอ้ย แต้มกำลังเฮือน
อืม
แต้มมาให้หลาน
โดยโดย <laughs> อันแม่เจ้าไปใช้น้องน้ำฝน
เพิ่นบอกว่าไปซื้อน้ำมันรถ
ซื้อน้ำมันรถอื
โดย
มกินข้าวกินน้ำหรือเปล่ามื้อนี้
กินละ
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินเผลอ
เฟอ
โดย
เฟอคือหยังเฟอนะภาษาไทยเพิ่นเอิ้น
นุ่ง
ครับเออบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวเนาะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะมามื้อนี้ก็ สิมาขอกำลังใจจากอัน ครอบครัวอีหล่าพี่น้องเอ้ยอัน <laughs> เป็นจั่งใดคือปิดหน้าตลอดนี่นี่ พอพอตอนนั้นเป็นหยังหมอน <laughs> เห็นกล้องแล้วเขินพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิ สิขอกำลังใจให้บ่าวเตียงเนาะมื้อนี้เนาะอ่า สิอวยพรให้เพิ่นได้อยู่บ่ อ่าเนาะพี่น้องก็ น้องน้ำฝนมีหยังอยากฝากถึงบ่เตียงเฮา
ก็บ่มีหยังหลายดอก ก็ขอส่งกำลังใจให้บ่าวเตียงหั้นแหละ ขอให้ คันว่าผ่านไปแล้วก็ขอให้หวิดข้อหวิดเข็มเด้อ อั่น น้องก็บ่มีหยังหลายดอก ก็มีแต่ขอส่งกำลังใจให้บ่าวเตียงทองหั้นแหละ อันคันว่าผ่านไปแล้วก็ขอให้หวิดไปด้วยดี ขอให้ ขอส่งกำลังใจให้บ่าวเตียง สู้ต่อไปเด้อ
เนาะพี่น้องเนาะก็ทั้งน้องน้ำฝนเพิ่นก็ให้กำลังใจทั้งบ่าวเตียงพี่น้องอ่าพุ่นแหละ สิไปหาทางทีมงานเฮาบัดนี้พี่น้องเนาะ ก็ขอกำลังใจแต่ละคนแต่ละคนพี่น้องเอ้ย หนึ่งแรงเชียร์หนึ่งกำลังใจพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า โอ้ สบายดีเด้อบ่สุขุสุคนเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีทั้งน้องธงบ่าวซีประภามีเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอเคนะพี่น้อง กามีหยังบ่อยากอั่นส่งกำลังใจให้บ่เตียง อยากเว้าหยัง
อ่าน้องพามีเนาะแต่ก่อนอื่นเนาะอ่าน้องพามีก็ขออวยพรอวยชัยเนาะอ่าขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองปกปักรักษาเด้อเนาะทางไอเตียง น้องพามีก็บ่มีหยังมาฝากพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ได้แต่ส่งแฮงเชียร์แฮงใจเนาะกำลังใจไปให้เบาเตียงในตอนนี้พี่น้องเอ๋ยก็ขอให้อ้าย
โดย
อ่าจงออกมาไวๆเนาะบ่ซีเนาะให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ๋ยเรื่องแบบแมนผ่านไปด้วยดีก็ขอให้ตลอดปลอดภัยหั้นแหละขอให้
โดย ก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีเนาะ
อ่าเป็นอ่าคือชื่อมาแบบบ่ซี
อ่าออกมาแล้วก็
อ่ากลับมาถ่ายคลิปคือเก่าเนาะให้มาแบบ
กลับมาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
ให้กลับมาเนาะเป็นอาศัยบุญคือเก่าเด้ออ้ายเด้อน้องพามีกับบ่มีหยังมา
โดย
โดย
ฝากเนาะมีแต่อ่ากำลังใจนี่แหละมอบให้สู้ๆต่อไปเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะกระถางให้ทั้งเบาซีแล้วก็น้องธงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย ต่อด้วยบาซีไปเนาะพี่น้อง
โดยบ่ซีก็ บ่มีหยังแบบว่าอันนั้นนะมีแต่คำอวยพรบ่แบบว่าให้อ้ายเพิ่นก็
แบบให้กำลังใจเนาะ
ให้กำลังใจกันเนาะ
โดย
โดย
ให้อ้ายเพิ่นออกมาไวๆผ่าน จุดนี้ไปได้เนาะก็บ่มีไผอยากให้เกิดหรอกเพียงเนาะ
แมน แมนแมน
โดย
ก็แต่มันเกิดแล้วก็มีแต่
ขอให้เป็นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายเนาะ
โดย
โดย
คุณพระคุณเจ้ากับคุ้มครองเพิ่นเด้อเนาะ
ก็ให้คุ้มครองเพิ่น
ผลบุญที่เพิ่นเคยสร้างมาพี่น้องเอ๋ยตั้งแต่อ่าอดีตจนถึงปัจจุบันนี้พี่น้องเนาะก็ขอให้
โดย ก็ให้ผ่านไปด้วยดีเนาะ
ปกปักรักษาเนาะโดย
โดยสาธุเนาะ
สาธุ
โดย
สาธุ
ก็มาต่อทั้งน้องธงต่อเลยพี่น้องอ่าอันมีหยังก็คือในบ้านบ่พ่อบ้านเนาะในบ้านธงเนาะ
ในบ้านพง
โดย
ทิศพง
อ่าทิศธงพี่น้อย
ก็ทางน้องธงก็บ่มีหยังให้เนาะมีแต่กำลังใจที่อ่า
ใกล้
ผู้ที่มีบุญคุณกับน้องธงเนาะที่อ่าเพิ่นก็เคยมาซอยตลอดนั่นแหละก็
ถ้าบ่มีเพิ่นมาถ่ายมื้อนั้นน้องธงเนาะก็คือสิบ่มีน้องธงในมื้อนี้เนาะ
เพิ่น โดย ก็ โดยก็ทางน้องธงก็ให้กำลังใจเนาะอันที่อันที่เป็นอยู่ก็ขอให้อัน
โดย
ผ่านไปไวเนาะที่อ่าผิดพลาดตอนนี้กันเนาะก็น้องธงก็ เว้าบ่
แม่นมีแต่สู้ๆเนาะน้อง
เว้าบ่เป็นปานใดเนาะมี
โดยบ่เป็น
ธง
แต่ให้สู้ๆอย่างเดียว
หยังน้องเอ้ย โดย
เนาะโดย ก็ มีแค่เท่านี้คำก็บ่มีแนวเว้าแล้ว
โดยโดยโดย
มีแต่ให้กำลังใจโดย
สำนี้ก็ได้เลยเนาะกำลังใจพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
คนละเล็กละน้อยเนาะท่านผู้ชม
โดย
โอเคซะเนาะเดี๋ยวเราสิมาขอกำลังใจทางสาวบุญปั้นเฮานำพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ อ่าผู้
โดยสบายดีบ่าวเท
โดยสบายดีเนาะโดยสบายดีเอเกษานำพี่น้องเอ้ย
่
โดย
โดย
ก็มามื้อนี้เนาะก็อยากมาขอกำลังใจส่งไปให้ทางบ่าวเตียงเพิ่นมื้อนี้
โดยกะเฮากะให้กำลังใจเพิ่นแหละสู้ๆเนาะทางบ่เตียงเนาะเฮากะเนาะซาซา
ก็ โดย
โดย
เพราะว่าเฮากะไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปบ่ได้
แม่น
โดยทางเฮากะเบิ่งอยู่เบิ่งทางคลิปเขาเบาลี่ลุงเฮิมเบายาวเบาบุญกะติดตามคลิปเพิ่นอยู่
โดย โดย
ตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่พุ่นอยู่ยังมาบ่ได้อีกบ่โดนเพิ่นก็ออกมา
โดยโดย
เนาะ เฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นสู้ๆต่อไปเพราะ
โดย โดย
โดยเนาะ
ว่า เรื่องอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเบาเท่เอ้ยแต่ว่าเฮาก็พยายามระมัดระวังเนาะคือ
โดย
โดย
เฮาคือกันไปมาซุมื้อก็ ระวังคือกันคอยไปคอยมาขี่รถจักรก็ได้เนาะเพราะว่า
โดย แม่น
มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
โดย
โดย
อุบัติเหตุนี่บ่มีภัยอยากให้เกิดเนาะ
โดย
โดย
โดยเพราะว่ามันก็ได้เกิดขึ้นแล้วเฮาก็มีแต่ให้กำลังใจทั้งบ่าวเตียงแล้วก็ทั้งผู้เพิ่น เสียไปเนาะพี่น้องให้กำลังใจทั้งสองกำสองฝ่าย
โดย
โดย
โดยมีแต่ให้เพิ่น
แม่น
เฮาก็บ่มีหยังเนาะสาวๆเนาะ
โดย
โดย
เฮาก็เมื่อทำอิฐนี่ตกใจ
ขอ
บ่
ข่าวออกมา
จนน้ำตาออกก่อน
ข่าวออกมาว่าเบาเตียงนี่เลยว่า
อืมเอกสารจนให้เลยพี่น้องเอ้ย
มันแม่นแท้บ่วะ บ่แล้วฟังมาว่าแม่นอีหลีป้าบ่อยากสิเชื่อบ่เท่
โดย
โดย
โดยเนาะ
บ่เท่ก็บ่เชื่อคือกันพี่น้องแต่ว่ามันเป็นจริงๆนะ
โดยจังใดก็สู้ๆเนาะให้กำลังใจเพิ่นสู้ๆทั้งทีมงาน
โดย เออ
สู้สู้
เพิ่นอยู่พุ่นเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
แม่น โดย
โดย
เป็นกำลังใจเพิ่นเนาะสาวๆให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้ออยู่พุ่นก็ความ
โดย
โดย
เจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะขอให้บ่เตียง จังใดสาวๆผู้จักความสิเว้าเนาะ
ขอ
<laughs>
ขอจะสู้
เนาะสู้ๆทั้งทีมเพิ่นแหละพี่น้องเลย
โดย
โดย
เนาะทั้งพ่อทั้งอย่างในบ้านเพิ่นเห็นข่าวเห็นในคลิปบาวลี่ก็สิกลับแล้ว
โดย บ่
โดยในบ้านเพิ่นอาจสิกลับมื้อนี้
อืม โดยโดย
เห็นในคลิปบาวลี่เนาะทั้ง
ลูกบ้านเพิ่นโทรนำ
โดยทั้งนี้ก็ติดตามเพิ่นอยู่เพราะว่าเฮาไปบ่ได้ก็เบิ่งคลิป
โดย
โดย
ของเพิ่นซุมื้อพี่น้องก็
โดย
เป็นได้ก็สู้ๆเนาะ
รอรุ่นต่อไปเนาะ
โดย
โดย
เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกมามื้อใด โดยมีแต่สู้ๆ
โดย
โดย
ๆโดย
สาธุเนาะ
โดย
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 บ่เท่ขอตัวกันเด้อบัดนี้เด้อ
โดยสบายดี
โอ้ยสบายดี
โดย โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็มาอยู่หน้าบ้านหน้าเรือนของเอ้ยตุ๊กเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าก็สิมาขอกำลังใจจากเอ้ยตุ๊กเพิ่นพี่น้อง เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องคนละเล็กละน้อยแหละเนาะท่านผู้ชม อ๋อสบายดีเอ้ยตุ๊ก
โดยสบายด
โดยีสบายดีมากใช่นี่
มาตลาดนัด
อืมไข่หมูแดงบ่นะ
เลย
ซื้อเท่าไหร่นะ
โอ้ยเอา ห้าสิบ
ห้าสิบพอ อ๋อ ซ้ำกันได้กับเจ้าทางมันน่ะเนาะ
โดย
โพดโพเนาะ
ของไอ้หน่อย
อ่ามื้อนี้มามื้อนี้ก็เนาะก็อยากมาขอกำลังใจอันให้ทางบ่าวเตียงเพิ่นเนาะ
โดย
เอาอันนั้น <laughs> ให้ทางเอื้อยเพิ่นนั่นส่งกำลังใจให้ทางบ่าวเตียงเลยเด้อเนาะโอเคเนาะเอื้อยเนาะก็มีหยังจะเว้าถึงบ่าวเตียงบ่
โดยกะมีอยู่กะ ขอเป็นกำลังใจให้บ่เตียงเนาะเหตุที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็ ขอให้สู้ๆเด้อ ก็ บ่มีหยังสิฝากขอให้บ่เตียง
เอาไปแม่ไป จะคลิปแล้วมื้อนี้เจ้าเนาะ
โดยก็ขอเป็นกำลังใจให้บ่เตียงเนาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ บ่มีหยังหลายก็มีแต่อวยพรให้บ่เตียง ขอให้พ้นกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะให้วิทย์ให้ว่างก็ขอให้ มีความอันนั้น ทุกคนเป็นกำลังใจให้ แล้วก็กับผู้ที่เสียสูญเสียเนาะก็ขอโทษขออภัยแล้วก็
โดย
ก็ขอโทษขออภัยหลายๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ ก็ว่าชีวิตให้สู้ๆ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็
พ้นมันเปื้อนฮะ
อ่าเนาะ อ่าสิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อเอื้อยเด้อบัดนี้เด้อโดย
ไปอาบน้ำไหม
โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็อัน ได้อันเข้าหาอัน ทีมงาน หมู่บ้านสายบุญแล้วเรียบร้อยพี่น้องแล้วก็เอื้อยๆอ้ายเพิ่นแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าทางเพิ่นก็มอบกำลังใจส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้ทางบ่าวเตียงทองพี่น้องเอ้ย ขอให้สู้ๆเนาะบ่ให้คิดหลายเนาะท่านผู้ชม อ่าเนาะก็ขาดทางเอื้อยหลาเพิ่นพี่น้องบ่เห็นพี่น้องเอ้ย นั่นถามน้องน้ำผลเพิ่นว่าเพิ่นไปเวียกของเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าแต่อัน มีน้องธงเอื้อยตุ๊กเอื้อยเกษาแล้วก็น้องน้ำฝนพี่น้องเอ้ย การ ก็บ่ครบหน้าครบตาดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็คือเป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้พี่น้องเอ้ยก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเท่คลิปต่อไปเด้อให้พี่น้องแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี